นะครับ งานชิ้นนี้ส่งมาจากสปปลาวนะครับ น้องแจ็ค มาส่งมานะครับ นี่ รูปปนหนึ่งสองหนึ่ง จากมุกดาหารมั้งครับ ก็ อันนี้ก็คืองานรีโมทหายนะครับ อ่ารถตระกูลยี่เอ้ยไม่ใช่ตระกูลรถยี่ห้อนะครับ Malaguti หรือ จี พี เอ็กซ์ Drone นี่นะครับ สามารถส่งเฉพาะตัวนี้มาได้เลยนะครับ เคสรีโมทหายอะ ส่งมาให้ครับ แล้วก็ ผมก็จะ จะยังไงอะ จะทำรีโมท ให้นะครับ ก็ไปใช้งานได้เลยนะครับ รีโมทหาย Malaguti จี พี เอ็กซ์ Drone นี่ก็ไม่ต้องปวดหัวนะครับ หาถอดมันมานะครับ ตำแหน่งของรีโมท กล่องรับสัญญาณหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ของโดรน อ่า Malaguti ก็เหมือนกันนะครับ มันใช้ยี่ห้อเดียวกันเนี่ย กล่องยี่ห้อนี้นะ เหลยปลายเหลยเหลยปลายมั้งครับนี่ ส่งตัวนี้มาครับ แล้วเดี๋ยว ทางผมก็จะ ทำการสร้างรีโมทใหม่ ให้นะครับ <coughs> อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเอา รูปทรงไหนนะครับ เหมือนคันนี้ คันนี้ ลูกค้า request มาว่าจะเอา ตรงนี้นะครับ อันเนี้ยทรงนี้ กับอีกอันหนึ่งสองตัว เคสนี้ลูกค้าเอาสองตัว อีกตัวใช้ทรง อ่า อันนี้ นี่ครับเอาให้ดูใกล้ๆเพราะเดี๋ยวจะได้ออกละ นี่นะครับ อุ้ย ฉีกแรงไปนิด นี่นะครับ ลูกค้าจะเอาแบบนี้ สองตัว ก็ย้ำเหมือนเดิมนะครับ จี พี เอ็กซ์ Drone แล้วก็ อ่ารถ Malaguti หากรีโมทร่วงหายนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แค่ถอดกล่องนี้ส่งมาให้เราแล้วเดี๋ยวจัดการจะจัดการด้วยเครื่องมือที่ทันสมัย ในการลงรีโมทนะครับ ให้นะครับ ก็ นี่แหละ อืม เพราะผมมีเครื่องมืออยู่ ก็ประมาณนี้ ส่งมานะครับ ทาง ไอ ดี Line ก็ มือถือก็ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า สาม แล้วก็พร้อมเพย์นะครับ หมายเลขเดียวกันนะครับ ส่วน ไอ ดี Line ก็ ห้า เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ เก้า สาม นะครับ พร้อมให้บริการนะครับ ย้ำ Malaguti จี พี เอ็กซ์ Drone ถอดเฉพาะกล่องนี้ส่งมานะครับ ของ จี พี เอ็กซ์ Drone นี้อยู่ใกล้ๆ อยู่ที่วางเท้า ฝั่งด้านซ้ายนะครับ มีน็อตสองตัวนี้ยึดแล้วก็ปลดปลดปลั๊กออกมาแค่นั้นนะครับ ส่วน Malaguti นี่ต้องไปเช็คดูนะครับ ในขับว่ามันอยู่ตรงไหน ส่วนตัวมองว่าอาจจะอยู่ตำแหน่งเดียวกันนะครับ อาจจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ แต่ว่าจะให้ชัวร์ก็ให้เช็คเช็คในกลุ่มดีกว่าครับ ว่าตำแหน่งของกล่องรับสัญญาณรีโมทอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วก็ส่งมานะครับ สวัสดีครับ